สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตอกดราม่าอยู่กับน้ำฟ้าสุพรรษาคนเดิมค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้หัวใจของน้ำฟ้ามันเต้นแรงผิดปกติค่ะ มันไม่ใช่ความตื่นเต้นจากการเห็นข่าวดราม่าตบตีหรือข่าวฉาวโฉ่ในวงการบันเทิงแบบที่เราคุ้นเคย แต่มันคือความตื้นตันค่ะ ตื้นตันที่ได้เห็นเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่ในโคลนตม วันนี้ได้ถูกขัดเกลาจนส่องแสงประกายแสบตาไปทางประเทศแล้ว วันนี้น้ำฟ้าขอใช้พื้นที่ตรงนี้ พูดถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กหญิงตัวเล็กๆ วัยเพียง สิบสาม ปี จากจังหวัดกาญจนบุรี เด็กที่เคยเป็นแค่นักร้องเปิดหมวกตามตลาดนัด แต่วันนี้ วินาทีนี้ ชื่อของเธอกำลังถูกจารึกให้เป็นตำนานบทใหม่ของประเทศไทย จนสื่อยักษ์ใหญ่ระดับประเทศ สื่อที่ทรงอิทธิพลที่สุด ต่างพร้อมใจกันพาดหัวข่าวถึงเธอ ล่าสุดค่ะ เว็บไซต์ข่าวคมชัดลึก สื่อเก๋าเกมที่อยู่คู่วงการลูกทุ่งมากว่า สามสิบ ปี ได้เขียนบทความชิ้นหนึ่ง ที่น้ำฟ้าอ่านแล้วขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาพาดหัวว่า รู้จักต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน สาวน้อยวัย สิบสาม ปี เสียงหวานป่านน้ำผึ้ง ขวัญใจคนดูทั่วประเทศ แฟนแซวพุ่มพวงกลับมาเกิด คุณผู้ชมฟังไม่ผิดค่ะ พุ่มพวงดวงจันทร์กลับมาเกิด คำคำนี้สำหรับคนลูกทุ่งแล้ว มันคือที่สุดของคำยกย่องนะคะ แม่ผึ้งพุ่มพวงคือราชินีลูกทุ่งตลอดกาล คือครูบาอาจารย์ คือตำนานที่ไม่เคยตาย การที่เด็กอายุ สิบสาม คนหนึ่งจะถูกเปรียบเปรยกับแม่ผึ้ง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และมันไม่ใช่เรื่องที่จะพูดกันเล่นๆได้ ทำไมสื่อถึงกล้าใช้คำนี้ ทำไมคนดูทั่วประเทศถึงกล้าพูดประโยคนี้ วันนี้ตอกดราม่าจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเบื้องหลังชีวิตของต้นข้าวสุปรียาแบบม้วนเดียวจบ จากวันที่โดนดูถูกว่าเป็นแค่เด็กขอทานร้องเพลง สู่วันที่กำลังจะพาเพลงลูกทุ่งไทยไปพังงาดบนจอ Times Square นิวยอร์ก ย้อนกลับไปก่อนที่จะมีแสงไฟส่องหน้าเวทีแบบทุกวันนี้ ชีวิตของน้องต้นข้าวไม่ได้สวยหรูเลยค่ะคุณผู้ชม ต้นข้าวเติบโตมากับคุณย่า คุณย่าที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งแม่ และเป็นครูคนแรก คุณย่าของน้องต้นข้าวเคยเป็นนักร้องร้องเพลงตามร้านอาหารมาก่อน ท่านถ่ายทอดวิชา สอนให้น้องรู้จักการเอื้อน การใช้เสียง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าเทคนิคการร้อง คือย่าสอนให้ร้องเพลงด้วยหัวใจ มีภาพจำภาพหนึ่งที่แฟนคลับยุคแรกๆจำได้ติดตา คือภาพของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ยืนถือไมค์ร้องเพลงเปิดหมวกอยู่ตามตลาดนัด คุณผู้ชมลองจินตนาการตามน้ำฟ้านะคะ แดดร้อน ฝุ่นควัน ผู้คนเดินขวักไขว่ เด็กคนนั้นร้องเพลงแลกเศษเงิน เพื่อหวังจะเก็บเป็นทุนการศึกษา และช่วยแบ่งเบาภาระคุณย่า แน่นอนค่ะ โลกใบนี้ไม่ได้ใจดีกับทุกคนเสมอไป มีครั้งหนึ่ง ระหว่างที่น้องกำลังร้องเพลงด้วยความตั้งใจ มีคนเดินผ่านมา แล้วพูดใส่หน้าน้องด้วยน้ำเสียงรำคาญว่า เสียงดัง หนวกหู จุกไหมคะ เป็นเรายังจุก แล้วเด็กตัวแค่นั้นจะรู้สึกยังไง ถ้าน้องต้นข้าวเลือกที่จะวางไมค์ ร้องไห้และล้มเลิกในวันนั้น เราคงไม่มีราชินีลูกทุ่งรุ่นใหม่ในวันนี้ แต่น้องต้นข้าวทำยังไงรู้ไหมคะ น้องเพียงแค่ยิ้ม ยิ้มรับคำด่านั้น แล้วตอบกลับไปเบาๆว่า ไม่เป็นไรค่ะ หนูแค่อยากให้เสียงเพลงของหนูทำให้คนยิ้มได้ โอ้โห คุณผู้ชมคะ หัวใจของเด็กคนนี้ทำด้วยอะไร ทำไมมันถึงแกร่งและงดงามได้ขนาดนี้ และจากคำดูถูกในวันนั้นแหละค่ะ มันกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ผลักดันให้น้องสู้ สู้จนพาตัวเองมายืนบนเวทีรายการดวลเพลงชิงทุน แล้วสร้างสถิติที่โลกต้องจำ ครองแชมป์ต่อเนื่องยาวนานถึง หกสิบแปด สมัย หกสิบแปด สมัยนะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่เรื่องฟลุกแน่นอน กรรมการทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือเสียงสวรรค์ นี่คืออนาคตของวงการลูกทุ่งไทย ตัดภาพมาที่ปัจจุบันค่ะ ตอนนี้วงการบันเทิงกำลังเดือดพล่าน เพราะมีการจัดกิจกรรมโหวตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี นั่นคือไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า หรืองานไทยรัฐ Awards สองพันยี่สิบห้า งานนี้เขาไม่ได้แข่งกันเล่นๆนะคะ เพราะเดิมพันมันสูงมาก ผู้ชนะจะได้ขึ้นจอ แอล อี ดี ยักษ์ใจกลางกรุงเทพที่ เอ็ม บี เค จะได้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และที่พีคที่สุด คือจะได้ไปโชว์โฉมบนจอ Times Square ที่นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา แล้วสาขาที่คนจับตามองที่สุด ไม่ใช่สาขาดารา ไม่ใช่สาขาคู่จิ้น แต่เป็นสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีค่ะ เพราะอะไร เพราะมันมีม้ามืดที่ชื่อต้นข้าวสุปรียาอยู่ในนั้น น้ำฟ้ามีผลคะแนนล่าสุดอยู่ในมือค่ะ เป็นผลอัปเดตเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และอัปเดตต่อเนื่องถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณผู้ชมดูตัวเลขนี้ดีๆนะคะ ในสาขาลูกทุ่งหมอลำ น้องต้นข้าวกวาดคะแนนไปแบบถล่มทลาย แปดสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะคะ แปดสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันไม่ใช่การแข่งค่ะ นี่มันคือการยึดครองพื้นที่ ทิ้งห่างอันดับสองคือไรอัลกาจบัณฑิตที่ได้ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบไม่เห็นฝุ่น และอันดับสาม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ความน่ากลัวของพายุต้นข้าวโลกนี้ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เมื่อไทยรัฐเอาคะแนนดิบจำนวนโหวตจริงของทุกสาขามารวมกัน น้องต้นข้าวสุปรียา เด็กลูกทุ่งวัย สิบสาม ปี พังงาดขึ้นมาอยู่อันดับที่สองของประเทศ ด้วยคะแนนโหวตกว่า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบแปด โหวต เจ็ดแสนกว่าคะแนน คุณผู้ชมคิดดูสิคะ น้องต้นข้าวชนะใครบ้าง ชนะคู่จิ้นระดับโลกฟรีนเบกกี้ ชนะดาราตัวท็อปอิงฟ้าวราหะ ชนะนักร้อง T-Pop อีกมากมาย น้องแพ้แค่คนเดียวคือแพทริกณัฐวรรณซึ่งห่างกันไม่มาก นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ มันแปลว่าพลังของคนรักลูกทุ่ง พลังของแม่ยกพ่อยกไม่เคยหายไปไหน พวกเขาแค่รอ รอคนที่มีคุณภาพจริงๆ ที่คู่ควรแก่การสนับสนุน และวันนี้เขาเจอแล้วครับ เขาเจอต้นข้าวสุปรียา แต่ท่ามกลางคะแนนที่สูงเสียดฟ้านี้ สิ่งที่ทำให้น้ำฟ้าต้องยกมือไหว้เด็กคนนี้ คือความคิดของน้องค่ะ ในคลิปวิดีโอล่าสุดที่น้องพูดบนเวที น้ำฟ้าอยากให้ทุกคนได้ฟัง น้องบอกว่า หนูไม่รู้หรอกคะแนนเท่าไหร่ หนูสนใจแค่วันนี้จะร้องเพลงอะไร การบ้านเสร็จหรือยัง ดูความไร้เดียงสาของเขาสิคะ แต่ประโยคที่ทำเอาผู้ใหญ่ทั้งงานเงียบกริบ คือตอนที่น้องบอกว่า ย่าสอนว่ายิ่งอยากชนะเราก็ยิ่งแพ้ น้องประกาศชัดเจนเลยค่ะว่า การโหวตครั้งนี้น้องขอเป็นคะแนนบริสุทธิ์เท่านั้น น้องบอกว่าถ้าใครจะโหวตให้หนูเพื่อไปสู้รบตบมือกับใคร หนูไม่เอา หนูไม่อยากมีดราม่า และที่สำคัญน้องยังบอกให้แฟนคลับไปโหวตให้ศิลปินคนอื่นได้ด้วย ไม่ว่าจะพี่ไรอัล พี่ลำไย พี่นุกปาย โหวตได้หมดทุกคน คุณผู้ชมคะ หาได้ที่ไหนคะศิลปินแบบนี้ ศิลปินที่บอกว่าไม่ต้องโหวตให้หนูคนเดียวก็ได้ ศิลปินที่บอกว่ารางวัลมีค่า แต่ถ้าได้มาแล้วต้องลำบากใจ หรือต้องไปทะเลาะกับใคร หนูไม่เอา นี่คือ mindset ของผู้ชนะที่แท้จริงค่ะ ชนะใจคนดู ชนะใจคู่แข่ง และชนะใจตัวเอง ภาพที่น้ำฟ้าชอบมาก คือภาพวาดที่แฟนคลับวาดให้น้อง มือเล็กๆของน้องที่ยื่นมารับพวงมาลัย กับมือเหี่ยวย่นของพ่อแก่แม่แถวที่ยื่นให้ มันคือสัญลักษณ์ของความรักที่จับต้องได้ค่ะ มันคือความผูกพันที่เงินซื้อไม่ได้ และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมคะแนนโหวตของน้องถึงพุ่งเอาพุ่งเอา เพราะทุกคะแนนมันมาจากความรักล้วนๆ ไม่มีการปั่นกระแสแต่อย่างใด ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชม ความดียังไม่จบแค่นั้น ในขณะที่ตัวเองต้องแข่งขันต้องลุ้นรางวัล น้องต้นข้าวก็ไม่เคยทิ้งเพื่อนมนุษย์ที่ลำบาก ล่าสุด สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ที่พี่น้องเรากำลังเดือดร้อน น้องต้นข้าวใช้ชื่อเสียงของตัวเองเป็นสะพานบุญ เปิดรับบริจาคในชื่อโครงการ กาญจนาทานน้ำใจ บรรเทาอุทกภัยภาคใต้ และคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ พลังศรัทธามันน่ากลัวมาก เพียงแค่ไม่กี่วัน ยอดบริจาคณวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาเช้า ยอดทะลุไปที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น สี่พันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ เด็กอายุ สิบสาม หาเงินช่วยน้ำท่วมได้ สอง ล้านกว่าบาท นี่ถ้าหนังไม่ดีจริง ถ้าคนไม่ศรัทธาจริงทำไม่ได้นะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์นี้มาจากแฟนคลับ มาจากพ่อยกแม่ยกที่เชื่อมั่นในตัวน้อง และน้องก็ประกาศชัดเจนค่ะว่า จะเปิดรับถึงวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคมนี้เท่านั้น เพื่อรีบนำเงินไปส่งต่อความช่วยเหลือให้เร็วที่สุด นี่คือหัวใจของผู้ให้อย่างแท้จริง เอาละค่ะคุณผู้ชม ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว น้ำฟ้าเชื่อว่าหลายคนคงหลงรักเด็กคนนี้เข้าเต็มเป่าแล้ว เราจะยอมปล่อยให้เด็กดีๆ แบบนี้ สู้ลำพังเหรอคะ เราจะยอมให้โอกาสที่จะพาลูกทุ่งไทยไปไทม์สแควร์หลุดลอยไปเหรอคะ ถ้าคำตอบคือไม่ เรามาช่วยกันค่ะ กติกาการโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ง่ายนิดเดียว และมีรางวัลให้ด้วย ช่องทางที่ หนึ่ง ฟรีและง่ายที่สุด เข้าไปที่เว็บไซต์ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอทีวีไทยรัฐทีวี หรือแอดไลน์แอดไทยรัฐ ลงทะเบียนง่ายๆ แล้วกดโหวตได้เลย วันละหนึ่งครั้งต่อหนึ่งสาขา ย้ำนะคะ ฟรีโหวตได้ทุกวันจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ช่องทางที่ สองสำหรับสายเปย์สายแม่ยก ผ่าน เอส เอ็ม เอส หยิบมือถือขึ้นมาค่ะ พิมพ์รหัสของน้องต้นข้าว เช็ครหัสหน้าเว็บได้เลย แล้วส่งไปที่เบอร์ สี่หนึ่งสี่หนึ่งหกหกหก ค่าบริการโหวตละ หก บาทเท่านั้น ถือว่าทำบุญช่วยค่านมน้อง ช่องทางที่ สาม แบบพรีเมียม ผ่านเว็บหรือไลน์สำหรับใครที่ไม่อยากกดทีละครั้ง สามารถซื้อแพ็กเกจโหวตได้ สิบโหวตห้าสิบห้า บาท หรือ หนึ่งร้อยโหวตสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จัดหนักจัดเต็มให้น้องได้เลย และที่สำคัญฟังดีๆนะคะ ทุกการโหวตของคุณไม่ว่าฟรีหรือเสียเงิน มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่จากไทยรัฐ ทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทจำนวน สามสิบเอ็ด รางวัล